ไปครับผม เริ่มออกเดินทางครับผม
อะไรทีมเลยผมทีมเข้าไปนั่งในนู่น
ในคิดในเลยพี่
ใน
อาจารย์หัวเรือผมก็เลยครับ
ครับ
ถีบหัวเรือส่ง หัวเรือส่ง
ฮึบ ไปแล้วครับผม กำลังออกเดินทางครับผมเข้าสู่หมาย
อ๋อถ่ายคลิปอ๋อ
สองทีมงานครับผมวันนี้หมาย
ลง YouTube ตรงนี้นะครับ
ครับผม ตูบไฟไหม้ครับผมก็มีพี่ๆทีมงานอีก ทีมงานหนึ่งครับผมนั่งเรือไปด้วยกันเป็นหมายของไตเจ๋งทั้งสองหมายครับผม
เที่ยวทะเล
ครับ ฝากพี่น้องช่วยติดตามด้วยนะครับผมผลงาน สำหรับทริปนี้สิมีโตบอ ครับ มาลุ้นกันยาวๆครับทริปนี้ทริปเขื่อนแม่กวงครับผม
เราลงทางไหน
งามครับงามครับ สวยมาก
ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
เป็นวันหยุดพักผ่อนที่คลายเครียดได้ดีครับผมสำหรับใครที่สนใจเนาะอยากมาตกปลาอยากมาพักผ่อนครับผมเขื่อนแม่กวงก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับผม ที่ถือว่า เป็นสถานที่ใช้ในการพักผ่อนตกปลาชมนกชมบรรยากาศ กับอ่างเก็บน้ำครับผม เป็นสะพานแขวนครับผม เป็นไม้นั่นครับที่เฮาเข้าไปตอนนั้นเนาะ ลอดสะพานแขวนเข้าไปแต่มื้อนี้เฮาสิมาช่องนี้ครับผม ครับ ตรงไปนี่ครับ เป็นตูบไฟใหม่นะครับเนาะซึ่งตูบนี้ก็เคยมีผลงาน หลายๆผลงานครับผมให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอีสานฟิชชิ่งออนทัวร์ครับผม ได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมกัน นี่ครับอุปกรณ์ทุกอย่าง ผ้าไม้มีเอ่อฝรั่งชาวต่างชาตินะครับผม แล้วก็เป็นพี่ธงพี่ชัยแล้วก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับผมของนาหน้าเพื่อนเนาะ มาใส่บริการของไตเจ๋งครับผม กับบรรยากาศ ของการเดินทางครับผม โอเคครับผม อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับผมเขื่อนแม่กวงครับผม สามวันสองคืนฝากพี่น้องซอยติดตามผลงานกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเนาะนาโต้งแล้วก็ ทีมงาน อีสานฟิชชิ่งออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้ ลุ้นกันยาวๆครับผม